เถียงคำไม่ตกฟาก
ฉันเคยเห็นพวกผู้ใหญ่เขาดุเด็กว่าเถียงคำไม่ตกฟาก นายเคยได้ยินไหมอะ
ก็เคยนะ คงหมายถึงเถียงแบบไม่หยุดเลยละมั้ง
ใช่แล้ว เถียงคำไม่ตกฟากเป็นกริยาที่เด็กไม่ควรจะทำกับผู้ใหญ่นะ เถียงคำไม่ตกฟาก คือพูดคำเถียงคำไม่หยุดปาก เถียงโดยไม่ฟังเหตุผล โต้เถียงไม่หยุดปาก เมื่อคนหนึ่งว่า อีกคนหนึ่งก็แย้งสวนกลับทันทีทุกครั้ง มักจะนำมาใช้กับเด็กที่โต้เถียงผู้ใหญ่นะ
ฉันไม่เคยทำตัวเถียงคำไม่ตกฟากกับผู้ใหญ่ที่บ้านเลยนะ
นายไม่ได้เถียงแค่คำเดียวละสิ แต่นายเถียงไปหลายคำไม่ตกฟากเลยใช่ไหมล่ะ <laughs>
เออใช่ เอ้ยไม่ใช่
ได้ทีขี่แพะไล่
นายเคยขี่แพะไหม
ไม่เคยหรอก เคยขี่แต่มอเตอร์ไซค์ นี่จะพูดถึงสุภาษิตได้ทีขี่แพะไล่ละสิ ฉันเดาถูกมา
ถูก ชักจะเก่งขึ้นแล้วนะเนี่ย
พอจะรู้ว่าได้ทีขี่แพะไล่หมายถึง พอได้ทีก็เลยซ้ำเติม
คิดว่าคงใช่
เอาละ ไม่ใช่ก็ใกล้เคียง จะอธิบายให้ฟังนะ ได้ทีขี่แพะไล่ คือซ้ำเติมเมื่อผู้อื่นผิดพลาดและเพลี่ยงพล้ำลง ได้ทีขี่แพะไล่ เป็นสุภาษิตที่ได้มาจากตอนหนึ่งในนิทานเรื่องพระรถเมรี ตอนที่พระนางเมรีซึ่งเป็นยักษ์ ขี่แพะเป็นพาหนะไล่ตามพระรถเสน
ถ้างั้นของฉันก็คงเป็นได้ทีขี่มอเตอร์ไซค์ไล่น่ะสิ เพราะฉันน่ะขี่แพะไม่เป็น
เออ อันนั้นมันคงเป็นคำเฉพาะของนายคนเดียวอะนะ